เรียกผมมา มีเรื่องอะไร
นั่งก่อนสิ
ครับ
อัวอยากให้ลือตามหาใครคนหนึ่ง
ทำไมช่วงนี้มีแต่งานตามหาคน
ทำไม มีเรื่องอะไรอ่ะ
มีความน่าเชื่อว่า คุณบรรทัด ยังไม่ตาย
ลือแน่ใจเหรอ
มีข้อพิรุธหลายอย่าง โดยเฉพาะไม่มีผลการชันสูตรศพ
มีใครรู้เรื่องนี้บ้าง
ท่านวันชัย แต่ก็แค่สงสัย และให้ผมเป็นคนสืบ
แต่ถ้าเฮียบรรทัดไม่ตายจริงๆแล้วก็ อัวอยากได้ตัวมันก่อนพวกตำรวจ
ได้ ตามนี้เลย
เป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อย พวกนั้นได้ของไปหมดละ
โอ้โล่งอกฉันลุ้นแทบแย่เลย
แล้ว นายธนินสงสัยอะไรไหม
คิดว่าไม่นะ พี่ธนีเนี่ยคิดว่าตัวเองเผลอหลับไป
อืม
ต้องขอบใจน้องสาวในเหนือนะที่สอนฉันทำเค้ก
ฉันว่านะเธออะควรไปขอบใจในเหนือมากกว่า
ไม่อ่ะคืนไปขอบใจในนั่นนะได้เชิดตายเลยทุกวันนี้ก็ข่มฉันจะแย่อยู่แล้ว
แต่ในเหนือ เก่งนะ
ก็งั้นงั้นแหละ อ๋อ นี่จะบ่ายละ ไปหาอะไรกินกันเถอะ ไป
คุณโอลิฟคะ คุณวันชัยมาขอพบค่ะ
นัดไว้หรือเปล่า
เปล่าค่ะ
ขอโทษด้วยนะหนูอลิฟที่วันนี้อามาโดยไม่ได้นัดหมาย
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงคุณอาก็คือผู้บริหารนะคะ คุณพ่อท่านแต่งตั้งให้คุณอาเป็นที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยนะคะ
ที่อามาวันนี้ ก็เพราะคุณพ่อของหนูนั่นแหละ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอก แค่เป็นห่วงเลยแวะมาดู อยากรู้ว่าหนูเป็นยังไงบ้าง
หนูสบายดีค่ะ แต่ก็ ยังคิดถึงคุณพ่อทุกวัน คุณพ่อมาด่วนจากไปแบบนี้ก็น่าใจหายนะคะ ยังไม่ทันได้ล่ำลากันเลย เรามีกันอยู่แค่สองคนพ่อลูก เห็นหน้ากันทุกวัน
อาเข้าใจ เสียใจด้วยนะหนู แต่ยังไงคุณบรรทัดก็ไปสบายแล้ว ถ้ามีอะไรให้อาช่วยก็บอกนะ
ขอบคุณค่ะ
ผมลืมบอกคุณไปว่าสวเชิงชนเนี่ย ล็อบบี้วุฒิสมาชิก ให้ผมได้อยู่ตำแหน่งต่อไปอีก
นี้ท่านอาลีก็เต้นแย่เลยครับ
ป่านนี้คงวิ่งพล่านไปแล้ว
ยังไงท่านก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะครับ
เอ๊ะ ทำไมสวเชิงชนยังไม่มาอีกเนี่ย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ